โอเค คราวนี้เราต้องกระจายเมืองมีอยู่2ที่ ระหว่างเคลดอนหรือไมทอส
No Greek has ventured this far east before, across the great sea, and you'll have to tread very softly to start a city in this land. Great nations shoulder against each other here, and they'll be suspicious of you, a newcomer. Cassiopeia, Queen of Ethiopia, will be particularly annoyed that you have come near her territory, but she has much bigger things to worry about. Ever the proud mother, Cassiopeia boasted that her own daughter, Andromeda, is more beautiful than Poseidon's daughters, the Nereids. Now Andromeda is to be fed to the Kraken, and Cassiopeia is devastated. If you can find a way to rescue Andromeda, the powerful Cassiopeia will certainly appreciate it, and you may gain a valuable friend. The fleet-footed Hermes has also been spotted in the area, looking for Perseus. The god says that he's seen an item in his travels that Perseus might find useful.
ไม่มีกรีกไหนที่ ไปพื้นที่ที่ห่างไกลมากขนาดนี้มาก่อน ระหว่างการเดินทางข้ามทะเลอันแสนยิ่งใหญ่นั้น ท่านก็เริ่มจอดอย่างเรียบง่ายและสร้างเมืองที่แผ่นดินแห่งนี้ ประเทศที่ยิ่งใหญ่นั้น จะควรถูกสร้างไว้ที่นี่ และ ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็เริ่มสงสัยในตัวท่านในฐานะคนที่เข้ามาใหม่ รวมถึงราชินีเอธิโอเปียแห่งแคสซิโอเปียด้วย เธอเองก็รู้สึกหงุดหงิดมากที่ ท่านตั้งเมือง อยู่ในเขตของเธอ แต่เธอก็มีเรื่องที่ต้องเป็นห่วงมากกว่านั้น เพราะว่า ถึงขนาดที่ว่าคุณแม่ของคาซิโอเปียนั้นก็พยายามที่จะ ชี้นำลูกสาวของเธอ อันโดเมดา คนที่สวยงาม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  คนที่สวยงาม มาก คนที่สวยงามมากกว่าลูกสาวโพไซดอนเนอิส และก็ตอนนี้อันโดเมดานั้นกลายเป็น อาหารของคราเคนไปแล้ว และคาซิโอเปียนั้นก็รู้สึก เซ็งมาก ถ้าท่านสามารถหาทางช่วยอันโดเมดา จาก ที่ถูกกลืนกินไป คงคิด ว่า เธอคงจะพอใจเป็นอย่างมาก และท่านจะได้เพื่อนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา และเฮอร์มิสนั้นก็ ถูกพบอยู่ในที่นี้เห็นด้วยและกำลังตามหาเพอร์ซิอุสอยู่ เทพเจ้าบอกว่า เขาเห็นอะไรบางอย่างในตัว ระหว่างการเดินทางที่เพอร์ซิอุสอาจจะพอใช้ประโยชน์ได้บ้าง ระหว่างที่คราเคนนั้น ยังเป็นอิสระ แม่น้ำก็คงจะเป็นสถานที่ที่ แลกเปลี่ยนยากและการค้าก็คงจะโดนรบกวนอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางค้าขายกับเมืองอื่นไปก่อน โอเค ยับก็จะละ เอาละดูสิ มันจะมีอะไร มันจะมีคาเคนอยู่ปัญหาเราคือควรจะสร้างเมืองจากที่ไหนก่อน เพราะว่าอย่างน้อยเราต้องใช้ทะเล และอย่างที่สองคือคราเคนมันจะมาจากทางไหน ทบทวนอีกรอบหนึ่ง จัดการคราเคน ทำ quest ยึดยู เอธิโอเปีย แล้วก็ส่งของไปให้เมือง แม่ โอเค เราต้องการ fish olive oil จากเมืองแม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คงสร้างได้จากแค่ตรงนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะปลูกเมืองไว้ตรงนี้ โอเค เอาละ อย่างแรกเลย ไปแถวๆตรงนี้ แต่ห้ามบัง1จุด 2จุด แค่นี้ไปก่อน อย่าไปบังทางขึ้น แล้วก็จบที่ หน่วยซ่อมบำรุง ปิด ชั่วคราว แล้วก็ โอเค ต่อไปเอาใหม่ แล้วก็ฟู้ดเวนดอร์ ตอนนี้เราเก็บอาหารไม่ได้เพราะว่า แรงงานน่าจะขาด สร้างได้มาสุดก็เท่านี้ ลบถนน แล้วก็ ให้จีน maintenance ไป เชี่ย There is no unrest in the city. แง่สิ มันจะไปมีได้ไง คนยังไม่มาเลย ฮัลโหล อิซาโบ แล้วก็ปาก จบตรงนี้ ตอนนี้เรายังไม่ทำโรงเก็บภาษี เพราะว่าเรายังไม่นั่น เทรดอาร์โกส เราไม่อยากไปทำลายผืนป่าธรรมชาติ เสร็จแล้วนี่ จบที่ ทำเมือง ไซปรัส Discover อย่าพึ่ง แต่ก็ทำโพเดียม
You can discover more about a person in an hour of play than in a year of conversation.
Greetings, mortal. I have an important quest for you.
Heroes Hall for Perseus. มีอะไรบ้าง 300 ดักมา Skin of Fleece Piece of Sculpture Sanctuary to Athena and Hermes แล้วเราจะส่งออกอะไร ดูสิ ต้องการ marble wood และก็ sculpture เจอจิ้งจกไซปรัส บนดินก็ได้เลย ขายบรอนซ์ นี่แหละของที่ต้องลดปริมาณการซื้อ จาก 60 เหลือ 20 จะหมดตูดเอาไซปรัส Import bronze
If you worship me, my beloved hound will watch over your city.
โอเค ภาษีเงินเข้าที่หมาย คงต้องทำเมืองมิ้นเยอะๆแล้วล่ะเอาละ เมือง วายบูธ จะขายกลับ
Life doesn't have to be unpleasant. Worship me and find out.
คนงานตกงานตอนนี้มิ้น1 2แล้วก็ สับบำรุงอีกเจ็ด ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน เพิ่มกำลังซื้อนิดนึง ฟรีสมาแล้ว เริ่มกระจายสินค้าจ้า พอกระจายสินค้าเสร็จก็เริ่มใส่หมวด Entertainment No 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 โพเดียม แล้วก็ College เดี๋ยว โอเค เริ่มกระจายวัฒนธรรม ตอนนี้ X เป็น income คนงานเท่าไหร่ตอนนี้37
Greetings, mortal. I have an important quest for you.
โอเค quest มาแล้ว แต่ต้องมี Perseus Hall ก่อน ไซปลัสบายมอวายแต่ฉันไม่มีวายเศร้าใจ โอเคฮีโร่ฮอ
Life doesn't have to be unpleasant. Worship me and find out.
ไม่ท่าเรืออาร์โกรส แป๊บหนึ่ง ได้อิงแค่3 4 5 4 5พอ ปริมาณของต้องนำเข้าตลอดยังจะมารังแกฉันอีก อีกแล้วอ่ะ ดูท่าคงต้องย้ายท่าเรือซะแล้วล่ะอ๋ออาโกรส ชอบมายุ่งตรงนี้แล้วก็เราก็ย้ายแม่มเลยจบ บายบายบายแล้วก็ลด 7ต้องขอโทษด้วยแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงิน นั่นไงมาอีกแล้ว แล้วมันก็มาพังท่าเรือตัวอีก อ้าว ที่ฉันเสียค่าใช้จ่ายในการทำท่าเรือมาหลายหนแล้วนะ7 7พังอีกแล้ว ว้าย จะหมดตูดแล้วเนี่ย แล้วก็ลงช่างอีก3จุด หมดตูด ตอนนี้เราค้าขายอะไรไม่ได้เลย พอคลาเคนมันดักอยู่ตรงนั้น ให้ตายเถอะมันมาดักอะไรกับ เบอร์ตัวเนี้ย โอเค ที่เหลือก็แค่ ทำ เปอร์ซิอุสหรือเปล่าวะ เปอร์ซิอุสที่เสร็จ เรารีบกำจัดคาเคนซะเราจะได้ทำการค้าขายปกติได้ ตอนนี้เหลือ3 olive oil กับ14 fleece แต่ว่าตอนนี้ unemployed แล้วใช่ไหม Sculpture Studio อีกจุดหนึ่ง แล้วก็เพิ่มจำนวนการสั่งซื้อ 2 โอเค สั่งซื้อเป็น5ใช้ Sculpture ไม่ขาด เพื่อสิกูจะได้ออกไวๆ รออีกสักพักหนึ่ง โอเค Sculpture เริ่มล้นแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ ดักมีกับเฮิม กับอาทีนา อาทีนา ฟีสและก็เงิน ขอบคุณครับ คนงานเท่าไหร่ 12% อาจจะต้องเพิ่มคนงานเข้าไปอีก อ๋อ เพิ่ม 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 โอเค คนมาเยอะๆเลย เราต้องรีบสร้างวิหารให้เสร็จ เมืองแม่ อาโกรสขอทาน อ่อย ไม่ มันเห็นก่อน ไม่ทัน เหลือแค่วูดกับมาเบิล มาเบิลอีก4 slab แล้วก็วูดอีก8 slab
Life doesn't have to be unpleasant. Worship me and find out.
บอกแป๊กบอกแป๊ก เหลือมาเบิร์นอีก4ตอนนี้มีอยู่2มาแล้ว บึม เหลือแค่4 slab of marble ตอนนี้มีอยู่2 slab และตอนนี้ marble กำลังค้นมา จัดไปด่วนเลย จะได้เปิดท่าค้าขายสักที มีปัญหาชีวิตมานานแล้ว รีบมาเดียวเพื่อสิโอ้ อยากจะจัดคาเค้นเต็มแก่แล้วเนี่ย
I'm Perseus, and I cannot be stopped.
ขอบคุณมาสักที ช่วยจัดการคาเค้นตรงโน้นที ฉันค้าขายอะไรไม่ได้เลย ไปแล้วล่องเรือไปหาคาเคน อืออืออือ บายบีและลอย สี่ส่วน คลาขึ้นตายแล้วขอบคุณ ส่งไปเลยวิงเซนดอล เปิดสิอุด ส่งไม้ และก็พาเลซิตี้ Shape of Wheat กับบันส์
If only they had been invited to a Bacchic reveling or a feast of Pan or Aphrodite. That's what the women
ยับ เอาเพิ่มความสวยงามเข้าไป ตรงนี้ไม่ขึ้นก็ โอเคไปเลยเลย แค่นี้ก็จบ เฟลไปหนึ่งรอบ แย่จุง
Miletos makes a fine addition to your empire. The city is well respected by Cyprus, Egypt, and Phoenicia, all of which eagerly trade with Miletos to obtain the finest Greek goods. Through Miletos, Argos will have access to the valuable goods that these three nations provide. Queen Cassiopeia is eternally grateful for your role in saving her daughter from a horrible death, and she has cast her lot with yours. As you leave Miletos, she has graciously offered to look after the colony in your absence. Perseus now has in his possession the winged sandals. The footwear could come in very handy in the near future.
มิเทลอสนั้นก็ <coughs> เป็นเมืองที่ดีสำหรับจักรวรรดิของท่าน ตอนนี้เมืองนี้ก็ได้ถูกเชิดชูโดยราชินี ถูกเชิดชูโดยเมืองไซปรัส อียิปต์และโพลินีเซีย ทุกคนก็คิดว่าไมออสนั้น เป็นสถานที่จัดจำหน่าย ของ สินค้ากรีกที่ดีที่สุด ถึงขนาดที่ว่า <coughs> ไมทรอสและอาร์กอสก็ได้เข้าถึงทรัพยากรที่ ทำให้ ประเทศนั้นได้ยิ่งใหญ่ขึ้น ทางด้านราชินีแคสซิโอเปียนั้นก็ได้ยินดีมากที่ ท่านได้ช่วยลูกสาวของท่านจากความตายอันแสนโหดร้าย และเธอก็เป็นหนี้บุญคุณกับท่าน และหลังจากที่ท่านกำลังจะออกจากไมโทส เธอเองก็ ยอมรับข้อเสนอที่จะดูแลเมืองนี้ต่อหลังจากที่ท่านจากไป ส่วนเพอร์ซิอุสนั้นก็ได้ รองเท้าติดปีกแล้ว เจ้ารองเท้านี้อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้